สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ส่วนคลิปในวันนี้เราก็จะมาดู ห้า อันดับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยิงประตูได้มากที่สุดตลอดกาล โดยที่คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงแค่นักเตะที่เป็นสัญชาติอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวกับแฮร์รี่เคนอย่างต่อเนื่องว่าจบฤดูกาลนี้แฮร์รี่เคนมีโอกาสจะย้ายทีมหรือเปล่า วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่านักเตะสัญชาติอังกฤษเหมือนแฮร์รี่เคนเนี่ยมีใครบ้างที่อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วยิงได้เยอะที่สุด ห้า อันดับแรก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยนะ อันดับที่ ห้า เดวิด เบ็คแฮม เดวิด เบ็คแฮมลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามร้อยแปดสิบแปด นัด แล้วก็ยิงประตูได้ แปดสิบห้า ประตู สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึง หก สมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพ สอง สมัย แชมป์ เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ สอง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย แล้วก็อินเตอร์คอนติเนนทัลคัพ หนึ่ง สมัยครับ เดวิด เบ็คแฮมถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะชื่อดังในโลกฟุตบอล คือปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการไปทั่วโลก แต่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาตลอดกาลก็คือทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลสุดท้ายของเดวิด เบ็คแฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นในปี สองพันสาม และกลายเป็นฉากสุดท้ายของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเริ่มไม่สู้ดีเท่าไหร่ในฤดูกาลนั้น และมันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีกเมื่อจบเกมที่แพ้คาบ้านต่ออาร์เซนอลในเกม เอฟ เอ คัพได้เกิดเหตุการณ์รองเท้าสตั๊ดบินในห้องแต่งตัว ซึ่งผู้จัดการทีมอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบังเอิญเตะรองเท้าสตั๊ดไปโดนหน้าของเดวิด เบ็คแฮมเต็มๆ จากนั้นเบ็คแฮมก็ถูก drop ในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับเรอัลมาดริดก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวลงมายิงได้สองประตู แต่นั้นก็ไม่เพียงพอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ หลายเดือนต่อมาในที่สุดเดวิด เบ็คแฮมก็ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดหลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยที่ ห้า โดยปิดท้ายด้วยการยิงฟรีคิกในนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เจอกับเอฟเวอร์ตันปิดฉากเดวิด เบ็คแฮมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ สี่ มาร์คัส แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามร้อยสี่สิบเจ็ด นัดยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตู เกียรติประวัติของมาร์คัส แรชฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ หนึ่ง สมัย แชมป์ อี เอฟ แอล คัพได้ สอง สมัย เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ หนึ่ง สมัย ยูฟ่ายูโรปาลีกอีก หนึ่ง สมัยครับ มาร์คัส แรชฟอร์ดได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าชายแห่งอังกฤษ ปัจจุบันมาร์คัส แรชฟอร์ดก็ยังเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลักๆตำแหน่งของแรชฟอร์ดในช่วงนี้ก็คือปีกซ้ายแล้วก็เป็นหน้าเป้า แรชฟอร์ดเกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเทศอังกฤษ ครอบครัวของเขาฐานะไม่ค่อยดีนัก โดยมีเมลานี่เมนาร์ดแม่ของเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกถึง ห้า คนทำให้เธอต้องทำงานหนักอย่างมากเพื่อหาเลี้ยงดูลูก แรชฟอร์ดเข้าสู่เส้นทางลูกหนังตั้งแต่อายุ ห้า ขวบกับศูนย์ฝึกเยาวชนเฟชเชอร์มอสแรนเจอร์ซึ่งถือเป็นโรงเรียนฟุตบอลรากหญ้าท้องถิ่นที่ปั้นนักเตะให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากมาย และยังมีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งอดีตและปัจจุบันที่เคยเรียนจากโรงเรียนนี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวส บราวน์ เจสซี่ ลินการ์ด และก็แดนนี่ เวลเบก แรชฟอร์ดได้โอกาสประเดิมสนามนัดแรกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย เนื่องจากอองโตนี่ มาร์เซียลกองหน้าตัวจริงในเวลานั้นได้รับอาการบาดเจ็บ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปิดบ้านถล่มมิดทิลแลนด์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง โดยแรชฟอร์ดได้เหมาถึง สอง ประตูในเกมนั้น ซึ่งเป็นผลให้เขาได้กลายเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในเกมยุโรปด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีกับอีก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัน ทำลายสถิติของจอร์จเบสตำนานเทพบุตรมหาภัยที่เคยทำไว้ในวัย สิบแปด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัน และสถิติของแรชฟอร์ดก็มาถูกหยุดลงในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จากดาวยิงรุ่นน้องอย่างเมสันกรีนวูดตลอดการค้าแข้งของมาคัส แรชฟอร์ดได้พิสูจน์ตัวเองเป็นอย่างมากจนเจ้าตัวได้มายืนเป็นตัวหลักให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นคนสำคัญของทีม มาคัส แรชฟอร์ดยังได้รับเกียรติคว้ารางวัลบุคคลนักรณรงค์แห่งปีโดยนิตยสารชื่อดังระดับโลกอย่าง จี คิว จากผลงานช่วยเหลือเด็กหิวโหยและคนไร้บ้านในอังกฤษ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจในการรณรงค์และระดมทุนเพื่อรัฐบาลประเทศอังกฤษให้หันมาให้ความสำคัญกับเด็กๆยากไร้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อสังคมของแรชฟอร์ดส่งผลให้เขาได้รับรางวัลพิเศษในการประกาศรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมแห่งปีของ บี บี ซี ซึ่งนั่นทำให้เขาเป็นฮีโร่ของผู้คนในประเทศอังกฤษอย่างมาก ปัจจุบันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม มาคัส แรชฟอร์ดสามารถชูผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ยังพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อีกหลายถ้วย ยังไงเราก็มาเป็นกำลังใจให้มาคัส แรชฟอร์ดกันครับ อันดับที่สาม แอนดี้ โค แอนดี้ โคลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองร้อยเจ็ดสิบห้า นัด ยิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตู ส่วนเกียรติประวัติของแอนดี้ โคกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ สอง สมัย เอฟ เอ Charity Shield หนึ่ง สมัย แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก หนึ่ง สมัยครับ โคได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านปอนด์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นสถิติการย้ายตัวที่สูงที่สุดของเกาะอังกฤษในเวลานั้น ความโดดเด่นของแอนดี้ โคเกิดในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งหลังจากเอริกคันโตนาประกาศแขวนสตั๊ดเรียบร้อยแล้วทำให้แอนดี้ โคเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทีมอีกครั้ง และฟอร์มถล่มประตูที่ดีที่สุดของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลับมาในฤดูกาลนั้น จบฤดูกาลเขาได้เป็นดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกจากผลงานการยิงประตู สิบแปด ประตู รวมถึงลูกยิงประตูสุดสวยในเกมกับเอเวอร์ตันที่แฟนโหวตให้เป็นประตูที่สวยที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนั้นเลยทีเดียว แอนดี้โคสามารถเล่นเข้าขากับเท็ดดี้เชลลิงแฮมได้มากขึ้นในฤดูกาลนั้น อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไม่มีถ้วยติดมือเลย เกียรติประวัติของแอนดี้โคกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยการที่เขาพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์โดยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ แอนดี้โคลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปกว่า แปด ฤดูกาล ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันเอ็ด สองพันสอง แอนดี้โคจะย้ายไปอยู่กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ เพราะว่าไม่มีตำแหน่งตัวจริง เนื่องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เซ็นสัญญากับกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์อย่างรุดฟานิสเตลรอย และทำให้แอนดี้โคปิดฉากการเล่น แปด ปีให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างยิ่งใหญ่ อันดับที่สอง พอล สโคล พอล สโคลลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจ็ดร้อยสิบสี่ นัดยิงได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ประตู เกียรติประวัติของพอล สโคลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สิบเอ็ด สมัย เอฟ เอ คัพ สาม สมัย คาราบาวคัพ สอง สมัย เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ ห้า สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สอง สมัย อินเตอร์คอนติเนนทัลคัพ หนึ่ง สมัย ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ หนึ่ง สมัยครั้งแรกที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้เห็นพอล สโคลลงสนามคือตอนที่กองกลางรายนี้อายุแค่ สิบเจ็ด ปี และกำลังเล่นให้ทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันรู้สึกไม่ประทับใจพอล สโคลเลย เขามองว่าสโคลไม่มีคุณสมบัติของยอดกองกลางเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะเรื่องส่วนสูง เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตั้งคำถามกับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรของพอล สโคล ซึ่งเขามองว่ามันเป็นตัวเลขที่น้อยเกินไปสำหรับการจะพัฒนานักเตะคนหนึ่งแน่นอนว่าความไม่มั่นใจของยอดกุนซือแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดเจนจนเขาถึงขั้นพูดกับตัวเองว่าไม่มีทางหรอกเด็กคนนี้ตัวเล็กเกินไปผมกังวลนิดหน่อยและตอนนั้นเห็นพอลครั้งแรกตอนนั้นผมคิดในใจว่าไม่มีทางเขาตัวเล็กเกินไปแต่หลังจากนั้นพรสวรรค์ของเขาก็ปรากฏออกมาเองเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเล่าความหลังตลอดการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกว่า ยี่สิบ ฤดูกาลพอล สโคลคว้าแชมป์มากมายให้กับทีมโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่คว้าได้มากถึง สิบเอ็ด สมัยและไม่เคยย้ายสโมสรเลยสักครั้งย้อนกลับไปในช่วงปี สองพัน อินเตอร์มิลานยอดทีมจากแดนมักกะโรนีต้องการห้องเครื่องรายนี้ไปปั้นเกมแดนกลางให้กับทีมแต่สุดท้ายสโคก็กลับปฏิเสธพร้อมกับบอกมาซิโม โมรติประธานสโมสรอินเตอร์มิลานในเวลานั้นว่าหากคุณอยากให้ผมลงเล่นให้คุณก็ต้องซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นของคุณซะพอสโคได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าอดีตเอเย่นของไบรอัน ร็อบสันโทรมาหาผมเขาถามว่าผมสนใจจะย้ายไปอินเตอร์มิลานไหมซึ่งนั่นเป็นสายเดียวที่ผมเคยได้รับเลยนะครับหลังจากที่ผมได้ยินเรื่องราวดังกล่าวทำนองนี้อีกมากมายแม้กระทั่งผู้จัดการทีมก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้กับผม เงินไม่ได้มีความหมายกับผมมากนักถ้าพูดถึงเรื่องฟุตบอลการที่ผมเคยเล่นให้กับทีมในวัยเด็กอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์ตลอดเวลาถ้าวันไหนผู้จัดการทีมมาบอกผมว่าเขาไม่ต้องการตัวผมแล้วผมก็อาจจะต้องไปผมไม่เคยคิดเกี่ยวกับบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งเอซีมิลานเลยเพราะตอนนี้ผมได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วพอล สโคกล่าวอันดับที่หนึ่งเวน รูนี่เวน รูนี่ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้าร้อยห้าสิบเก้า เกมยิงไป สองร้อยห้าสิบสาม ประตูรูนี่เป็นเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดอาชีพของรูนี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย อี เอฟ แอล คัพ สาม สมัย เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย ยูฟ่ายูโรป้าคัพ หนึ่ง สมัย ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ หนึ่ง สมัย เพียงแค่เกมแรกของรูนี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด รูนี่ก็สามารถยิงแฮตทริกได้ทันทีในเกมแรกที่เปิดตัว ด้วยการพาทีมเอาชนะเฟเนบาเช่ทีมจากตุรกีไป สี่ ประตูต่อหนึ่งส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบแบ่งกลุ่มในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ซึ่งในซีซั่นแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับรูนี่ เวย์น รูนี่ทำได้ถึง สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ ถือว่าทำประตูได้เยอะมากๆ เพราะว่าในฤดูกาลนั้นเวย์น รูนี่ต้องนั่งเป็นตัวสำรองเป็นสัดส่วนใหญ่ เนื่องจากในเวลานั้นทีมยังมีศูนย์หน้าอย่างเพชรฆาตหน้ามารุดฟานนิตลอยอยู่ แต่ว่าเพียงแค่ปีที่สองที่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวย์น รูนี่ก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์แรกได้สำเร็จ โดยเป็นแชมป์ลีกคัพที่สามารถเอาชนะวีแกนแอตเลติกไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ นอกจากนี้เจ้าตัวยังทำประตูได้ถึง สอง ประตูในเกมนั้นฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด ถือว่าเป็นหนึ่งในปีทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เวย์น รูนี่ เนื่องจากมีสามประสานในแดนหน้าอย่างเวย์น รูนี่ คริสเตียโน โรนัลโด และก็คาร์ลอส เตเวส ซึ่งทั้งสามคนไล่ถล่มประตูคู่แข่งกระจุยกระจาย จนสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จ แม้ว่าจะต้องตัดสินถึงนัดที่ สามสิบแปด หรือนัดสุดท้ายก็ตาม แต่ผลงานที่ดีกว่านั้นคือการกลับมาสู่รอบชิงชนะเลิศอีกครั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยคู่แข่งในนัดชิงเกมนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือสิงโตน้ำเงินครามเชลซี สุดท้ายเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งที่สามของสโมสร และก็เป็นครั้งแรกของเวนรูนี่ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ หลังจากที่ทีมปล่อยสองคู่หูของเวนรูนี่อย่างคาร์ลอสเตเวสและก็คริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมไปทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพึ่งพาการทำประตูของเวนรูนี่มากขึ้น นั่นก็คือเหตุผลให้รูนี่สามารถยิงประตูได้อย่างถล่มทลาย แต่แน่นอนว่าช่วงเวลาของนักฟุตบอลมันจะมีช่วงอายุของมันอยู่แล้ว และเวลาของเวนรูนี่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาถึง เมื่อเขาเริ่มตกเป็นตัวสำรองในยุคของโจเซ่มูรินโญ่และมักจะได้รับบทบาทแปลกๆมากขึ้นไม่ว่าจะไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวตัดเกมหรือ playmaker ตัวทำเกม ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าตัวทำได้ดี แต่ในฐานะนักฟุตบอลเมื่อโค้ชสั่งแล้วก็มีหน้าที่แค่ลงไปทำให้ดีที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึงปีสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเวนรูนี่นักฟุตบอลเจ้าของฉายาสุกรโลกันทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจที่สุดคนหนึ่งของสโมสร และถูกยกให้เป็นตำนานของสโมสรเป็นที่เรียบร้อย โดยสถิติตลอดเวลาที่รับใช้สโมสร ห้าร้อยห้าสิบสาม เกม ยิงไป สองร้อยห้าสิบสาม ประตูและขึ้นเป็นดาวซัลโวอันดับหนึ่งของสโมสรตลอดกาล ทำลายสถิติของตำนานยุค หกสิบ อย่างเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่ทำเอาไว้ สองร้อยสี่สิบเก้า ประตูไปในที่สุด และนี่ก็คืออันดับ ห้า นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นดาวซัลโวตลอดกาลที่เป็นชาวอังกฤษครับผมและคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้นะครับ ชอบใครคนไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับผมที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม